สวัสดีค่ะ วันนี้จูนพาคุณผู้ชมมาร่วมงานการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้า โครงการ BSS ระหว่างโซลาริน ผู้นำด้านพลังงาน และผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า อาร์ วาย เอ็น โดยบริษัท Yip In Tsoi จำกัด กรมประมง และมจพ เพื่อโครงการในพระราชดำริอ่าวคุ้งกระเบน ข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณหมอมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจูน
ท่านมีความคาดหวังอย่างไรบ้างคะกับโครงการ BSS ที่กำลังดำเนินการอยู่ณอ่าวคุ้งกระเบนบ้างคะ
ค่ะ ก็มีความดีใจมากที่ในที่สุด Yip In Tsoi ก็ได้เข้าไปร่วมกับทางโครงการของพระราชดำริผ่านทางกรมประมงโดยมี BSS เข้าไปเป็นตัวเชื่อมจากการที่เรากำลังทำเรื่องรถไฟฟ้า
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็ทางทีมงานรถไฟฟ้าของโซลารินของในกลุ่ม Yip In Tsoi เนี่ยก็ได้ติดต่อมาว่ามีการใช้พลังงานอย่างเยอะมากเลยของทางกรมประมงของผู้เลี้ยงกุ้ง
ค่ะ
ค่าไฟปีหนึ่งประมาณ เก้าพัน ล้าน คราวนี้เนี่ย
อืม
ถึงทางผู้เลี้ยงกุ้งเริ่มใช้โซลาร์เซลล์แล้ว แต่ว่าการใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยก็ใช้ได้แต่ตอนกลางวัน แต่ตัว ออกซิเจนที่ต้องปั่นให้กุ้งเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงไฟจากโซลาร์เซลล์ไม่สามารถจะเก็บไปใช้ตอนกลางคืนได้ เพราะฉะนั้นก็ยังเจอค่าไฟ เก้าพัน ล้านบาทต่อปี อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้การเอา Battery Storage System BSS เนี่ยเข้าไปใช้ที่นั่น
ค่ะ
จะทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายของทางผู้เลี้ยงกุ้งของประเทศไทยได้
แล้วก็อีกไม่กี่ปีเท่านั้นนะคะ Yip In Tsoi เองก็จะก้าวเข้าสู่ หนึ่งร้อย ปีแล้ว อยากจะให้พูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ หนึ่งร้อย ปีของ Yip In Tsoi หลังจากที่เราทำงานมาตั้งแต่แบบค้าแร่ ค้า trading กับของต่างประเทศจนตอนนี้เหลือธุรกิจหลักของ Yip In Tsoi ที่พัฒนาเติบโตขึ้นมาก็คือ ด้านการเกษตรยังอยู่ตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็ยังอยู่ด้านการเกษตรด้านเทคโนโลยีด้าน ไอ ที เราก็ทำด้านพลังงานเราเริ่มเข้ามาแล้วทีนี้เนี่ยเราก็เริ่มเข้ามารู้ว่าปัญหาของสิ่งแวดล้อมมีปัญหาอย่างมากเลยพอเรามาทำเรื่องพลังงานสะอาดขึ้นมาเราก็คิดว่าสอดคล้องกับการที่
ค่ะ
Yip In Tsoi จะเข้าหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยปีของเราจะต้องเป็นหนึ่งร้อยปีที่สร้างคุณประโยชน์เพิ่มเติมคือไม่ใช่ว่างานแต่เดิมเราไม่ได้สร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาตินะคะแต่อันนี้มันตอบแทนทั้ง
ค่ะ
ชีวิตของคนที่เราอาจจะไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยด้วยการการทำที่ที่เราใช้พลังงานสะอาดลดการทำลายสิ่งแวดล้อมลดลดเรื่องโลกร้อนมากเลยการเข้าไปทำงานกับกรมประมงทำเรื่องแบตเตอรี่เป็นแค่ตัวเริ่มแรกของ
ค่ะ
Yip In Tsoi ภายในร้อยปี เราและกรมประมงที่อายุเก้าสิบเจ็ดปีกันตอนนี้
ค่ะ
ก็จะมีงานที่ฉลองร้อยปีที่เป็นผลสำเร็จที่ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ได้กับผู้เลี้ยงกุ้งเกษตรกรและเกษตรกรทั่วไปด้วยโลกเราอาจจะดีขึ้นด้วยการร่วมมือของทุกๆทุกๆฝ่ายและอย่างวันนี้ที่มาเนี่ยก็ได้เจอกับทางมหาวิทยาลัยของพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ค่ะ
ตอนแรกท่านทางท่านท่านผู้อำนวยการของศูนย์นวัตกรรมของพระนครเหนือเนี่ยท่านก็อยากทำเรื่องเรื่องแบตเตอรี่เนอะเรื่องแบตเตอรี่ไฟฟ้าเรื่องเรื่องการ tracking อะไรต่างๆแต่พอวันนี้เรามาคุยกันถึงอ่าวคุ้งกระเบน
ค่ะ
มันก็เปิดโลกไปเลยว่ามันมีการจับความร่วมมือระหว่างเอกชนสถาบันการศึกษาแล้วก็ทางกรมประมงหรือโครงการพระราชดำริเนี่ยในการที่จะเอาเทคโนโลยีของทางมหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยเข้ามาช่วยทางกรมประมงแล้วก็ทางเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเพิ่มเติมได้อีกเรามาด้วยความเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะสืบต่อ อะไรดีๆมากมากกว่าการที่เข้ามาว่าเป็น partner ธุรกิจเพื่อทำเรื่องธุรกิจแต่นี้เรามาด้วยความมุ่งหวังที่จะเออตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยกันนะแล้วเราจะต้องทำอะไรดีๆมันมันเหมือนว่ามันน่าจะได้สิ่งที่ดีมากกว่าเยอะเลยเราก็พยายามตั้งใจที่จะสืบสานตามรอยพระราชดำริของท่านนะคะผมว่าสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสอนเนี่ยถ้าเราเอามาเอามากลั่นกรองแล้วทำจริงๆอ่ะทันสมัยตลอดเวลาแล้วก็ทำได้แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเราแล้วก็ชาวไทยของเราเนี่ยอยู่ได้อย่างอย่างภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
Yip In Tsoi ร้อยปีก็จะเป็น Yip In Tsoi ที่มีความรู้คู่คุณธรรมที่จะทำงานดีๆให้กับแผ่นดินต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่านะคะ โครงการ BSS นะคะ ที่ทาง Yip In Tsoi นะคะ แล้วก็โซลารินเนี่ยได้จัดทำขึ้นให้กับอ่าวคุ้งกระเบนนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วก็อีกไม่กี่ปีก็จะถึง หนึ่งร้อย ปี Yip In Tsoi แล้วนะคะ จูนก็เชื่อว่า Yip In Tsoi นะคะ จะทำคุณให้กับแผ่นดินไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณหม่อมด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณจูนให้ให้กำลังใจกันตลอดเลยนะคะแล้วก็ช่วยกันทำไปตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังจัดนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกด้วยค่ะ